ได้เวลาของอาจารย์ปราชญ์ครับจากสถาบันสอนดนตรีปราชญ์มิวสิกแล้วนะครับอาจารย์จะมีอะไรมาฝากเรานั้นอาจารย์เชิญเลยครับ
บลูส์ครับยังอยู่ในหัวข้อของคำว่าบลูส์นะครับ คำว่าบลูส์ก็อย่างที่บอกเรื่องของ rhythm นะครับเราได้พูดไปแล้วเรื่องของ basic การ improvise นะครับหรือการโซโล่เนี่ย แต่ก็ขอทวนนิดนึงนะครับ rhythm สิบสอง ห้องต้องเล่นได้นะครับแล้วก็ blues scale ที่มีไว้เป็น อันนี้เป็นแค่กรอบเฉยๆนะครับมานั่งไล่สเกลจนคล่องเนี่ยคุณเล่นบลูส์ไม่ได้นะครับคุณต้องฟังเยอะๆแล้วคุณก็ต้องเรียนรู้ lick นะครับ อิริก คลาปตันนะครับมือกีตาร์บลูส์ที่ โด่งดังเขาบอกไว้ว่า ไม่รู้จะมาเรียนรู้ lick กีตาร์ของเขาทำไมสิ่งที่เขาเรียนรู้มาเนี่ยจากอัลเบิร์ตคิงทั้งนั้นเลยนะครับ lick กีตาร์ที่อิริก คลาปตันเล่นเพราะฉะนั้นนี่ นี่ นี่ขนาดอิริก คลาปตันนะครับมือกีตาร์บลูส์ระดับเทพเนี่ยเขายังบอกเขายัง respect กับ นักดนตรีบลูส์ก่อนหน้าเขานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องต้องเรียนรู้ก็คือฟังจากต้นตำรับนะครับและพอเราฟังเสร็จเราอยากจะมา apply เป็นบลูปัจจุบันยังไงก็ได้นะครับแต่เราต้องเรียนรู้ว่า original คืออะไรก่อนนะครับทีนี้ อย่างที่ผมบอกว่าคุณต้องรู้จัก lick นะครับแล้วจริงๆในดนตรีบลูส์รายละเอียดมันเยอะ คือคำว่าบลูส์อย่างเดียวเนี่ย ในอเมริกาเองมีทั้ง Texas Blues นะครับมีทั้ง Chicago Blues มีทั้ง New Orleans Blues มีโหอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับถ้าจะให้พูดเนี่ยคงต้องใช้สักยี่สิบตอนนะครับถึงถึงจะพูดได้หมด เพราะแต่อย่างที่บอกว่าปัจจุบันนะมันไม่มี ไม่มีความลับแล้วนะครับวันนี้ถ้าคุณ แค่ search ว่า Blue Guitar Licks ใน YouTube เนี่ยคุณจะเห็นว่ามีคน demonstrate การเล่นนะครับให้คุณได้ศึกษา นะครับแต่ข้อดีของอินเทอร์เน็ตก็คือเรื่องนี้มีข้อมูลเยอะข้อเสียของอินเทอร์เน็ตก็คือคุณต้องเลือกดีๆว่าคุณควรจะเชื่อใคร นะครับเมื่อมันมีเยอะก็จริงมันไม่ใช่ จะเชื่อได้ทุกคนเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องรู้ของคุณเองก่อนนะครับทีนี้ในดนตรีบลูส์เนี่ยอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ flat five นะครับมันเป็นมันเป็นเอกลักษณ์ของบลูส์เพราะฉะนั้นเวลาเล่นบางอย่างเนี่ยนะผมเล่น มันต้องผ่านในตัว ไอเสียงเนี่ยไอเสียงเหน่อๆเนี่ย นะครับ แล้วบลูส์ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นบางคนบอกเอ๊ะผมก็เล่นเหมือนแล้วนะ ทำไมไม่เหมือนดูนะครับเวลาผมเล่นเนี่ย มันมีการดันที่เรียกว่า quarter tone นะครับนะครับ คือมันเป็นเสียงนอกสเกลนอกเสียงนอกเสียงสเกลสากล มันต้องดันมาหนึ่งส่วนสี่เสียง quarter tone นะครับ ลูกนี้ นะครับบางที ผมเล่น ถ้าผมเล่นปกติเสียงเป็นแบบนี้ พอเล่นดัน quarter tone มันไม่เป๊ะเพราะฉะนั้นบอกว่าแล้วแล้วผมจะรู้ได้ไงฟังครับคุณต้องฟัง original เยอะๆมัน เหมือนคุณบอกว่าคุณอยาก ร้องหมอลำได้นะครับหมอลำเขาก็จะมีการเอื้อนของเขาถ้าคุณไม่ฟังบ่อยๆ ร้องยังไงก็ร้องไม่ได้คุณอยากฟังโอเปร่า อยากร้องโอเปร่าเยอะถ้าคุณไม่ฟังโอเปร่านะครับกลับบ้านคุณก็ยังเปิด แกรมมี่ อาร์ เอส ฟังอยู่ก็คุณก็คงร้องโอเปร่าไม่ได้เหมือนกันถ้าคุณอยากเล่นกีตาร์ American music คุณอยากเล่นบลูส์นะครับคุณก็ต้องฟังเยอะๆแล้วพวกนี้คือเรื่องรายละเอียดที่บางทีกว่าเราจะเจอเนี่ยใช้เวลานานนะครับไอ้เรื่อง quarter tone ของโน้ต flat five นะครับ และอย่างที่บอกดนตรีบลูส์เป็นดนตรีชนิดเดียวนะครับที่คอร์ดเป็น เหมือนเป็น major dominant seven แต่สเกลเป็น minor เป็นดนตรีชนิดเดียวที่ minor ผสม major และเสียงมันถึงออกมาเป็น original ของของบลูส์นะครับ เพราะอย่างที่บอกว่าดนตรีบลูส์ไม่ไม่ได้มาจากหลักทฤษฎีอะไรนะครับมาจากความรู้สึกล้วนๆเลยเพราะฉะนั้น ฟังและ get ความรู้สึกตัวเองเข้าไปนะครับถ้าคุณเล่นคุณเล่น นะครับเล่นแบบท่องอาขยาน นะครับกับ คุณใส่ความรู้สึกของคุณเข้าไป เห็นไหมครับต่างกันเยอะเพราะฉะนั้น ฟังเยอะๆเก็บความรู้สึกนะครับเก็บความรู้สึกคับแค้นส่วนตัวนะครับถ้าคุณยังเป็นนักศึกษาอยู่ก็คับแค้นครูบาอาจารย์ก็ลองมาปล่อยกับทางบลูส์นะครับถ้าคุณเติบโตทำงานคับแค้นเจ้านงเจ้านายก็ลองมาปล่อยกับทางบลูส์อาจจะเป็นทางออกที่ดีนะครับเป็น music therapy แบบหนึ่งนะครับโอเคไว้ตอนหน้านะผมจะมาแนะนำให้รู้จักกับศิลปินที่คุณควรจะต้องรู้จักในดนตรีบลูส์นะครับโอเคครับ
ช่วงนี้ต้องเบรกสักครู่ครับคุณผู้ชมครับหลังจากเราได้เจออาจารย์ปราชญ์นะครับจากสถาบันสอนดนตรีปราชญ์ มิวสิคแล้วครับเดี๋ยวเราจะได้พบกับเครื่องดนตรีเจ๋งๆด้วยครับในช่วงหน้าจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวกลับมาเจอกันกับ Musikology ครับเดี๋ยวเราลองอ่านดูนะครับคุณผู้ชมครับ และนี่คือรายการ Musikology รายการที่ได้รวบรวมทุกศาสตร์ของดนตรีเอาไว้ที่นี่ที่เดียว โอเคเดี๋ยวลองฟังดูฮะ